ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยในมื้อนี้ครับผม มื้อนี้จารย์หลอดพาลุยก็ มา จอเบิ่งเห็ดเผาะครับผมพ่อแม่พี่น้อง จอเบิ่งเห็ดเผาะ อยู่ที่เก่าที่เดิมครับผมพี่น้อง เขาว่าเห็ดเผาะออกครับผม ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับผม มากับแม่นาลีครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้ยครับ หมู่แรก หมู่แรกแหกหมานครับผมพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ครับ โอ้ยครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับนี่ครับ แม่นเบิดเลยครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งอุ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่อีหลีครับผม เบิ่งครับนี่ครับ โอ้ หมู่แรกแหกหมานนี่ครับโอ้ยแม่นเบิดครับผมพี่น้อง นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับ ครับ โอ้แม่นเบิดเลย พี่น้องเอ้ยพี่ครับ โอ้นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ ครับ โอ้ย นี่ครับ หมู่แรกแหกหมานเฮาครับโอ้ยครับ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่อีหลีครับ อวบๆครับผม ครับ หมานๆครับผมพี่น้อง หมู่แรก ในการเลยครับ ออกสุดนี่เป็นสุด ที่2ที่3เลยครับ ปัญญาเนี่ยผมก็ ลงห้วยลงหองครับ สิ ตกปลา กดข้างครับ มากอะมาขึ้นโคก หาเตาหัวเสือครับ เทื่อนี้ทีมงานบ่ว่างก็เลย มาจอบเบิ่งเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ถือว่าหมานเลยครับ ฝากตรงนี้ได้ ครับผม ถือว่าโอเคครับผมพี่น้อง ถือว่าขึ้นมาบ่ผิดหวังครับผมอุ้ยนี่ครับ นี่ครับแม่นเบิดครับ โอ้ยครับ ถือว่าขึ้นมาบ่ผิดหวังก็ถือว่าโอเคครับผม ครับ พอได้แกมได้แกงครับ พอได้มีแนวอยากแนวกินก็เอาครับผมพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้แหละครับ หาอยากหากินไป ฮอดยาม หาหน่อไม้หาเห็ดหานี่ก็หาไปครับผมพี่น้อง อู้ นี่ครับ โอ้ย ครับผม จังลุ้นหมู่ใหม่ครับผมพี่น้อง เราไปเรื่อยๆครับผม พ้ออีกแล้วครับผมพี่น้อง จุ่มนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม อยู่ในพื้นดินครับ เอาเสียมเขี่ยเบิ่งผงดงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ครับ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ รอบนี้คักครับ รอบนี้ พี่ครับ โอ้ แต่ได้ไว้ครับผมพี่น้อง แบบนี้ ดอกใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีครับผม ดอกใหญ่หมู่ใหญ่ ที่ว่าเคยเก็บมานี่ โอ้ มีสุดนี่ครับ ถือว่าโอเคครับ โอ้ย พี่ครับ พี่ครับ พี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย นี่ครับ ดอกใหญ่คักครับ พี่น้อง เบิ่งเอาครับ พี่น้อง โอ้ย ครับ โอ้ย นี่ครับ ดอกงามทั้งนั้นเลยครับ แม่นเบิดเลยครับเนี่ย พี่ครับ โอ้ย ทีนี้หลืบหินหมด โอ้ นี่ครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ครับ โอ้ แบบนี้ก็ได้ฟ้อนแล้วครับ แบบนี้ได้ฟ้อนเอาแล้วครับ คนก็ยังบ่รู้ครับ ครับ ก็ออกสุดสองครับผม ครับ ครับผมพี่น้อง สักลีครับ โอ้ย พี่ครับ ครับ นี่ครับ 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 พี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ กองอีหลีเลยครับ นี่ครับ ครับ โอ้ย ครับ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง โอ้ย ก็แม่นครับ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ แตกเหิบครับนี่ ครับ แตกเหิบนี่ครับอุ้ยแม่นเบิดนี่ครับพี่น้อง แตกเหิบ ดอกอ่อนๆใหญ่ๆนี่ครับ ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้ย คักเป็นคักเลยครับ พี่น้อง แม่นเบิดครับนี่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเบิ่งครับนี่ครับแม่นเบิดนี่ ครับผม เบิ่งครับปุ้ยครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ยครับ คักคักเลย นี่ครับ ทีเด็ดครับทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดครับ เบิ่งครับโอ้ยนี่ครับนี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ ครับโอ้ดินพุๆดอกใหญ่โอ้ใหญ่ ดอก แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง การเลยแบบนี้ครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ย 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 เออโอ้เออ คัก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 พี่น้อง อ่ะ นี่ครับ โอ้ยหมู่ที่สองหลายเป็นหลายเลยครับ พี่น้อง ครับแม่นบัดนี่ครับพี่น้อง ล้างแตกขึ้นมาครับ ครับ ครับผม ครับ รุ่นหมู่ใหม่อีกครับผมพี่น้อง ครับ โอ้ย เจออีกแล้วครับผมเจออีกแล้วพี่น้อง ครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆครับผม นี่ครับ ดินแตกเหือบครับผมเนี่ย งานเบิดครับผม ครับ ดินแตกเหือบ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆคือเก่าครับพี่น้อง ครับ เบิ่งนี่ครับนี่ ครับพี่น้อง ครับ พงดง ครับ ดอกอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับอยู่ในใต้ดินนะครับ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆบิ๊กๆครับ นะครับโอ้ยครับ ครับ โอ้ยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็ดเผาะหนังครับ ช่วงนี้ก็ประมาณกิโลกรัมละ300 400ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็คือช่วงแรกๆครับ 500-600ช่วงนี้ลงครับ แม่นครับนี่ครับโอ้ยครับพี่น้อง เก็บบ่บาดบ่ไหวแบบนี้ครับ โอ้ย ครับนี่ครับ โอ้จนเหลือกำครับ ครับ ลุ้นหมู่ใหม่อีกครับผมพี่น้อง ยาวๆเลยครับมัน แตกเหือบอีกแล้วครับพี่น้อง หมู่นี่ครับ หมู่ใหญ่ครับผม ครับ ในป่าเพก กำลังเกิดดอกหน่อยลายครับ ครับ ผม โอ้กำลังเป็นเสืออยู่ครับนี่ครับพี่น้อง กำลังเป็นเสืออยู่แถวนี้ หลายครับไปกำหนึ่งครับผม หมู่นี่ทั้งแก่ทั้งอ่อนครับผมพี่น้อง ครับ อ่อนก็มีครับตัวแก่ก็มี ครับ นี่อ่อนอยู่ครับนะครับ ที่พื้นดินนี่อ่อนครับ รุ่นนี้อ่อนครับพี่น้อง หมู่ใหญ่เติบครับผม นี่ครับแม่นเบิดครับ ครับ นี่ครับโอ้ยครับ ครับ แม่นเบิดแล้วครับ แก่แน่อ่อนแน่ครับ นี่ครับตัวอ่อนอยู่พี่ครับ ทางในอ่อนครับ โอ้ยเสือก็ยังหลายครับนี่ครับ ตัวแก่ก็มีตัวอ่อนก็มี ปนกัน แยกครับ ตัวได้แก่ก็แยกออกครับ เอาไว้กินเองนี่ครับแก่ตัวนี้ครับ พวกนี้อ่อนครับ นะครับ ดอกขาวๆครับ ครับอ่อนพวกนี้ ครับแม่นเบิดครับพี่น้องที่ครับ อ๋อครับ เกิดหม่องต่อไฟไหม้ครับผมยามนี่ โอ้ยครับ หมู่ใหญ่เติบครับ ยุงหลายเป็นหลายครับพี่น้อง กินแน่กินแน่อย่างยุงก็ได้ โอ้ยครับ ครับ สวยแล้วข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินจักหน่อยก็สิได้อวยคืนแล้วครับผมพี่น้อง มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ ครับโอ้ ใหญ่เติบ อ่อนๆเนี่ย นี่ครับผม ครับ โอ้ แตกคืบ แตกคืบแตกคืบ นี่ครับ พี่น้อง ห้อย เคลียร์ตั้งแต่ชุดก่อนครับ ไม่ ครับ นี่หลีบหิน ดอกอ่อนๆเลยครับ ครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็ได้หลายเติบครับ ก็สิได้ไว้คืนแล้วครับ ตานี่ครับ จั่งพบพ้อกันอยู่บ้านครับ ว่าสิได้จักโลครับผม มื้อนี้ครับผม นี่ครับ ได้หลายเติบครับผม จั่งไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม พี่น้อง พบพ้อกันอยู่บ้านครับ ครับผมพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ เทื่อนี้ก็มาสรุปผลงานกันเลยครับผม ครับ อันนี้เห็ดอยากแก่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้อ่อนครับ นี่ถุงแยงครับ ถุงนี่ครับ อันนี้เก็บลงมาครับนี่ สรุปผลงานกันครับ ว่าสิได้จักโลครับผม เกือบ 3 โลครับ ถุงแยง ไปถุงน้ำ โอ้ ครับพี่น้อง 3 โลครึ่งครับผม 3 โล 6 3 โล 6 ครับผม ครับ ถือว่าโอเคครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ ไปเจาะเบิ่งครับ ออกจบเจือครับผมพี่น้อง แต่ว่าดอกแก่ก็มีปนกันครับตัวนี้ ทั้งแก่ทั้งอ่อนครับ อยากแก่หลายครับ เอามาต้มครับ อันนี้ครับ ต้มใส่น้ำปลาครับ ครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจารย์หลอดพาลุยครับผม เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับ ในมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปคือเก่าแล้วครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ